คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้ครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งของคุณนะครับหลายเรื่องราวนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวมากเป็นที่สุดครับการติดต่อการเจรจาปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับในวันนี้เนี่ยมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินทองจุกจิกนะครับไปกับเรื่องไร้สาระหรือเรื่องยุบหยิมนะครับบางคนนั้นซื้อของมานะครับเพราะความชอบแต่พอซื้อมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับมันมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นชะตาณช่วงจังหวะตอนนี้ครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้นะฮะมีเกณฑ์นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะครับใครที่ยังไม่มีแปลนไว้ถ้าฟังคำพยากรณ์ก่อนหน้านะฮะก็ลองนะฮะเข้าเว็บไซต์เลยนะฮะเว็บท่องเที่ยวนะฮะจองโรงแรมไว้ก็จะเป็นการดีครับถือว่าเป็นวันของการพักผ่อนหย่อนใจเป็นจุดของการเริ่มต้นที่ดีนะครับ คนที่เกิดราศีกรกฎครับมีโอกาสกลับบ้านเก่าใครที่ยังไม่คิดที่จะกลับบ้านเก่า ก็กลับบ้านเก่าซะนะกลับบ้านเก่าไม่ได้แปลว่านะไปอีกสวงสวรรค์นะไม่ใช่นะครับกลับบ้านเก่าแปลว่ากลับต่างจังหวัดนะครับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะฮะของคุณนะครับคุณอาจจะได้ของกำนันติดไม้ติดมือกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับเป็นวันที่จะวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารครับมากเป็นพิเศษครับบริวารนั้น เป็นคนที่สร้างปัญหาเป็นคนที่ทำให้คุณปวดหัวว่ากันง่ายๆแต่บริวารไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าทำอะไรแล้วมันมีโอกาสขาดตกบกพร่องคุณอาจจะต้องไปเติมเต็มหรือต้องไปเจ้ากี้เจ้าการนิดหนึ่งจะเป็นการดีครับ คนที่เกิดราศีกันครับ ในวันนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดขัดอึดอัดนะครับผมในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่ปล่อยวางอะไรที่รอก่อนได้ให้รอก่อนนะครับผมจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับ คนที่เกิดราศีตุลครับคุณจะต้องเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาของการเงินครับวันนี้เนี่ยเงินเข้าน้อยแต่ออกเยอะนะฮะเป็นไปได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการจัดการให้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ คนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้นะฮะ มีหลายอย่างนะครับผมไม่ค่อยที่จะลงตัวนะครับผมเท่าที่ควรครับมีบางสิ่งบางอย่างนั้นนะฮะที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการงานที่นัดหมายไว้นะฮะมีโอกาสเลื่อนนัดนะครับทำให้ธุรกิจโดยภาพรวมแล้วมีปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ คนที่เกิดราศีธนูครับวันนี้เหมาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับ สุมหัวประชุมนะฮะใครที่ต้องติดต่อธุรกิจนะครับหรือวางแผนกับองค์กรบริษัทนะครับใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประชุมครับจะมีมุมของการสัมฤทธิ์ผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับ คนที่เกิดราศีมังกรครับในวันนี้เนี่ยการงานค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมที่มันไม่ลงตัวนะครับจะลงตัวได้ในรอบวันนี้นะครับ คู่แข่งขันนะครับจะแพ้ภัยในวันนี้อย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีกุมครับในจังหวะของวันนี้มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเสียเงินเสียทองนะครับโดยใช้เหตุครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินให้ดีๆไม่งั้นคุณมีโอกาสที่จะเสียเปรียบในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองกับคู่ค้าคู่ขายของคุณได้ในช่วงนี้นะครับคนที่เกิดราศีมีนครับเป็นช่วงของความขยันความตั้งใจมีมุมที่จะได้รับการปูนบำเหน็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับและไปสิ่งบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับการเงินวันนี้จะมีคนนะเลี้ยงข้าวนะฮะฟรีๆนะฮะหรือให้โอกาสในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองของคุณเนี่ยให้เงินทองคุณนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นมากกว่าเดิมครับ